เฮ้ยอย่าตบดิ hardcore นะ อย่าลืม
ลาก่อน
ก็สวัสดีนะฮะ อยู่กับเกม Minecraft นะ ในโหมด Hardcore กันอีกแล้วนะ part 4ซึ่งมาดูกันว่าเราจะอยู่กันถึง 10 part ไหม น่าจะไม่ถึงว่ะ มานะ โอ้ล่วงรัวๆเงี้ย ไม่น่าถึงว่ะ
แม่งตอนเล่นธรรมดา ไม่ถึง5 วัน 6 วัน
แต่พอมาอัดคลิปแมู่
ตบหม
งตายรัวๆ มาเราก็จะพยายามไม่ตายกันนะ ซึ่งห้ามอย่าตบกันเลย
ก็มีหมาตัวไหนก็ไม่รู้แม่งชอบไปบูแหลก
หรอ แล้วตอน part 2ใครแม่งตบ creeper ยัดหน้ากูเนาะ
ตามพัดหนึ่ง ใครรู้ไว้อยู่คนเดียว
ฮะ ตอนนี้ก็อาจกระตุกนะฮะ
<laughs>
ซึ่งเนื่องจาก แป๊บนะ ปรับขนาด
ไม่กล้า
frame rate แป๊บนึง
ไม่กล้า
ตัดแป๊บนะ ต่อนะ
แล้วเราจะทำมาหากินอะไร
ไปปรับ
กิน
frame rate แล้ว โอเค มา
เราจะ
ผ่านไป
มาหาอะไรกิน
ประมาณ 2-3 วิ ซึ่งก็ lag เหมือนเดิมก็ช่างมัน นะ ตัด ขุด จาก
ตั้งบ้านแยกกันเลยดีกว่า เพราะต่างอยากอยู่ต่างกัน
แยกกันเหรอ
แล้วสร้างให้สองที่
ฮะ
ต่างคน
มึง
แบบเขาอยากอยู่บนเกาะแกอยากอยู่ในถ้ำคนต่างทำเลย
โอเค แต่ว่าถ้าจะถามว่าใครจะดับคนแรกก็น่าจะเป็นเรา
ใครตายก่อนคนนั้นแพ้ safety อย่างฉัน อยู่กับคนแม่งโคตรไม่ safety อย่างมึงแล้ว
<laughs> ครั้งก่อนเลย แม่งตอนไม่ได้อัดคลิป อุตส่าห์เล่นซะดีเลย แม่งเจอ Enderman ตบตายคุย
ยังอย่างดีจะ spawner รัว
ตายอย่างหมา
แล้วมาตรงนี้ก็มีถ้ำนะ
หรอ
แต่ถ้ำโคตรบรมเล็กอะ
ถ้ามอง
เออทุย บ้านในถ้ำมอง
อ่ะ ขุด ตุย
ทำถูก
ถุย ไอ้นี่ก็ทำฟาร์มอย่างเดียวเลย
<laughs>
ของเรา ยังไม่นึกอะไรเลย หาอาหารก่อน
มาถึง achievement รัว
ปัญหาคือที่ต้องมานั่งครับ มานั่งตบหมูรัวๆไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ยตอนเปิดคลิปไง คนน่าจะเห็น ไม่เล่นตบกูล่วง
อุ้ยเจอถ้ำใหญ่เลยแหละโอ้ยดี เอาทำนี้เป็นบ้าน
ตายตายตายมึงตาย ตายโอเค
เคลียร์พื้นให้เรียบ
กูต้องปีนขึ้นภูเขาแล้ว มา
อยู่บ้านบนดินคนเดินดิน
เอาหมูตัวนี้ดำเลือดหายไปไหนวะ ช่างมันฆ่าทิ้งก่อน
ไอตัวตุน
แฮ่
ไอตัวตุน
พี่เดซัด โอ้โห มีทางให้กูโดด
ไอเตี้ย
ฮะ
ก็ตัวตุนไงเตี้ย
กูสูงกว่ามึงแล้วกัน
ไอตัว
เออโอเค กระตุกนิดนึง ก็ น่าจะพอได้เนาะ
ถ้าคอมเขาดับก็ไม่มีอะไรมาก
คอมดับเลยเหรอ
มีโอกาสสูงอยู่
โอ้โห
พูดอย่างมั่นใจ
พูดอย่างมั่นใจ เฮ้ย ให้ได้หินสัก11อันก่อนละกัน ให้8 ก่อนดิ
ไม่เป็นไร ภูเขาไปหาแกก็ได้
ช่างมัน 11 เลย ฮะ
เดี๋ยวเขาข้ามภูเขา ไปเอาอาหารจากแกก็ได้แกลองซูมมาหาเขาดิ นี่ไปหมอน
Optifine
หลังหันหลังหันหลัง
แป๊บนึง ฮึ แป๊บนึงขอเผาของก่อน ในนี้มีโคไหม
แกเขา จะทำฟาร์ม
มีก้อนหนึ่งพอดี ขุดมาฉุกเฉินก่อนก้อนหนึ่ง
ไม่มี
โอเค
ตบมาทั้งวันซีดไม่ดรอป
<coughs>
วิฉันตายแน่
ตายแน่ตายแน่
หมูก็ไม่เกิดตรงนี้ แต่ปลาหมึกกินเนื้อปลาหมึกได้ไหม
<laughs> มันไม่มีให้อะดิ เฮ้ยต้องรีบขุดหินข้างในนี้วะ
ก็ถ้าไอ้
ขุดหินก่อนขุดหินก่อน
ออกไอ้ที่ย้อมสิ
ฮะ
แกะก็ไม่เกิดโอ้ยลำบากจัง
<laughs> ก
ชีวิต็มันช่างเจ็บปวดเหลือล้น
ถึงว่าน่าชีวิต ช่างอนาถา
ใบหมอนชีวิตอันนี้นะไม่น่าจะรอดแล้วอะ
อะไร มึงอะนะ
เลยอะ
ฮะ
อันดับ
อะไรนะ
ก็พันหนึ่งพันสามเยอะเลยอะ
เหรอ
พอคำเนี้ยอนาถโคตรเลยอะ
ยังไง เหรอ อือฮึ
แบบ ดูดิ ถ้าแกมองมาตรงเขาน่ะไม่มีตัวอะไรเกิดเลยอะนอกจากปลาหมึก ตัว ที่กินได้
หนึ่งตัว
เดี๋ยวไปแวะขโมยหมูที่บ้านใครบางคนดีกว่า
ไอเสีย รู้เลยขโมยหมูเนี่ย วางผิดอีก
เพราะยังไงคนนั้นก็ไม่รู้ว่าหลังไหน
มาต้องรีบปักหลักแล้ว
อะไรบ้านเขา หลักๆอยู่ในถ้ำตรงนั้นอะไรไปหาง่าย
ตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งก่อน
ถ้าเห็นสุก้าเคนเยอะๆห้ามตัดมาของฉัน
อ๋อ ชูการ์เกย์นะ
เออ ชิบหาย <laughs> ชิบหาย
ทำไม
พระอาทิตย์
กูเห็นแล้ว กูว่า
ลาคอย
<laughs> มีลาก่อยก่อนด้วยนะ
แกลาไหมเนี่ย รีบตัดไม้ทำชาโค
<laughs> อยู่ใต้ดินสบาย ไม่ต้องกลัวมอน เอ้ยไม่ใช่ใต้ดินดิ
อยู่ในถ้ำเหมือนแกนั่นแหละแต่ถ้ำใหญ่กว่า
เหรอ อ๋อ
แต่มีแค่ทางออกเดียวเขาชอบไม่อยู่สูงด้วย
เลือกวางหินยากนะเนี่ย โอเค รีบทำ
ถ้ามัน มีระบบ private นะจะสร้างบ้านด้วยเฟอร์แนนซ์
อ๋อ ไพรเวททั้งบ้าน
โอ้ย
โอเค ตอนนี้อย่าพึ่งห่วงอะไรเลย มา ปักท็อช ปักท็อชให้แสงสว่างภายในบ้านก่อน นอกบ้านช่างมัน โอ้ย รีบขุดหิน มา อุ้ย กระตุกว่ะ โหลแบงค์ เสียงแบงค์หายไปเรียบร้อย หรือไม่ก็
เขาค้างเลยแหละ
ฮะ คอมเลยเหรอ
เขาค้างเลยแหละ
ค้างเลยเหรอ
เออ
<laughs>
เนี่ยเผาแล้วมันไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้โห
สุดยอด สุดยอด
ไปเลยอ่ะบ้า
ฮะ โอ้ย หินหมดอีก
เศร้า
รีบขุด รีบขุดหิน พัง เหล็กสามอัน พอไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
เขามีวิธีแก้แหละ
ออกไปทำไมอะ
วิธีแก้แหละ
ฮะ
วิธีแก้กันแหละ
ออกเข้าใหม่เหรอ
เออเอาเข้าใหม่ไปไปมาหมาซอมบี้เกิดในบ้าน
อย่างนั้นก็ชิบหาย
เอาไปรอช้าดีไหม
โอเค
อยากมีไฟแล้วโอเคดีแล้ว
เฮ้ย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่งสังเกตหลังคาแม่งหลุดแม่งโหว โอเค
แต่มันไม่อยู่กับเขาบ้านเขาออกจะสวย
มีโคตอนนี้เพิ่งสนโคสนการอยู่รอดก่อน โอเค โหแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนการกินไม่มีอาหารกิน ไม่มีอาหารกิน
เยี่ยม
แต่ลาบีแบบ
ลาบี้
ตายตั้งแต่วันแรกเลย
เอ้ย
เดี๋ยวบีตายตั้งแต่วันแรก
เออ
วิบี้ไม่เกิดต้องรีบฟาร์ม
ต้องรีบทำฟาร์มใช่ไหม
ถ้าบีเกิดแล้วก็วิ่งเข้าบ้าน
<laughs> วิ่งเข้าบ้าน เยส ค่อยทำฟาร์มหลังจากมีถังน้ำแล้วกัน
ข้างนอก บ้านไม่มอน
ฮะ
บ้านไม่ วิ่งเข้าบ้าน
สร้างฟาร์มในบ้านดิ
ไม่มีน้ำครับ เออป้าเขาก็อยู่ใกล้ๆน้ำเดี๋ยวขุดน้ำเข้าบ้านก็ได้ ง่าย
อ๋อลอกเลาะน้ำเข้าบ้านเลยเหรอ
ง่ายดี
อืม อืม
เรื่องนี้ฉันฉลาดค่ะ
มา เรื่องขี้เกียจนี่ฉลาด
ก็ขี้เกียจหาโคไอ้ขี้เกียจหาไอรอน
เฮ้
แรกก็ จะผ่านไป ดีหรือไม่ต้องติดตามชม
จะรอดกันไหมเนาะ
ต่อไป และความคิด
ต้อง อืม โอ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
อืมอุ้ย แล้วเราจะล้อพื้นทำไมเนี่ยเออล้อหน่อยดีกว่าให้มันอยู่ต่ำลงมาหน่อย
ไม่มีอาวุธหิน
อืม โอ้ย รู้สึกสร้างบ้านจะเละมาก อันนี้เขาเรียกว่าบ้านได้เหรอวะ
รู้สึกสร้างบ้านซับสวยแต่อาหารโน
ไซโยนาระ <laughs> รู้เลยต้องพูดคำไหน
ของ
เรื่องแบบนี้รู้
ของ โอเคทำทางน้ำไหล
โอ้ย ชิบหายแล้ว
เจ็บไก่แล้ว
ใช้หินกลบแล้วกัน
เจอวัวตัวแรก
วัวตัวแรก
มีคนวัวตัวแรกไหมเนี่ย
มีความสุข เมื่อเจอวัว
เฮ้ยต้องทับท่าวัวเซ็งเป็ดเลย
แกก็เก็บไว้ก่อนดิแล้วมึงรีบทำฟาร์ม
ก็ทำฟาร์มอยู่เนี่ยแต่แม่งไม่โต
<laughs>
จะให้ใช้ไปออกไปสาย support แบบนี้จะให้ออกไปล่าบี้เลย
ใช่
ก็ได้คำขอจะได้ตายเร็วๆ
<laughs> แล้วก็คลิปก็จะจบไว
ขอกลับแล้ว ขอกลับดีกว่า5 ตัว
สลายต่อ
creeper 5 ตัว
<laughs> แบงค์ตบมันดิตบมันตบมัน
กลับ ตบมันทำไม
ทำไม
ฮะตบมันทำไม
ให้มันระเบิด
ตบไม่ได้เลย
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอเค ลื่นละ มา เป็นแก๊กต่อ
ไอคนเน็ตกากไม่เซิร์ฟไอคนเน็ตดี แม่งเล่นเซิร์ฟคนเน็ตกาก
เฮ้ยเสียง spider ข้างนอกข้างในวะ ถ้าข้างในนี่แสดงว่ากูขุดไปมีหวังล่วงลง โอ้ยโอ้ย
แต่มันเริ่มขุด
ฮะ
ทองเกฮาแล้วเลย
ถุยยังไม่ได้เหล็กเลย
<laughs>
เฮ้ยกระตุกอ่ะ
ถ้าแกได้เหล็กแล้วคนจะได้อาชีพฮาร์ดแควร์แล้ว แควร์ฮาร์ดแวร์
แอนควาร์ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์
อุ้ย แป๊บนึงนะฮะ โอเค
เฮ้ย
โอเคลื่อนขึ้นมาเยอะเลย
ทำไม
ปรับ frame rate ไปเหลือที่30
ตก40ไม่ดีกว่าเลย
30อะลื่นแล้ว โอเคอันนั้นคือที่จ่อไว้ สะดุ้งว่ารูมาจากไหน ที่แท้ลืมไปเลยว่าตัวเองจ่อไว้
เขาว่าถ้าเขาลงเหมืองเขาว่าเขาไม่รอด
ทำไม
จำทางขึ้นไม่ได้
อ๋อจำทางขึ้นไม่ได้ ก็นึกว่าสาเหตุอะไรที่แท้จำทางขึ้นไม่ได้ ไอ้เป็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย spider อ๋อ
สมอนเขานำแกแล้วนะ
ฮะ
เขาอีกไม่นานเขาจะนำแกแล้วนะ
ยังไง
เดี๋ยวแกดู achievement
ได้เหล็กแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคได้มาแล้วไอ้อะไรนะ ได้ไปตกปลาแล้ว
ชี้ได้มานิดเดียวเอง
ได้ไปตกปลาแล้ว
มอง จะไปขโมยเบ็ดตกปลา
ทำไม อ้าวก็ทำไงได้อะแบงค์ก็ spider มันปีนเข้าบ้านน่ะ
ว่าแล้วทำไม iron มันแปลก
ทำไม
ๆใส่บิด
ทรายเอาทรายไปเผาแทน iron เหรอ
เออ
ว่าแล้ว เฮ้ย ต้องมาเกลี่ยถ้ำเนี่ย
Spider Spidey spider spider
ได้ไปตกปลาแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ขอให้ drop ขอ ให้ drop ใยแมงมุมสองอัน ขอให้ drop ใยแมงมุมสองอัน ดักไปตุยหลังดักไปตุยหลัง
เชื่อแบงค์
ทุบตึกแล้วก็ตบแม่ง อีกได้อันเดียว
Monster Hunter เฮ้ย spider เฮ้ยตะกี้เสียงตั้นนี่หว่า
ขอ ขอ ขอ
เสียงตั้นแต่ไม่เจอตัว แดกเนื้อก่อน เลือด
โอ๊ยไอเดอร์ไอเดอร์ไอเดอร์อย่าไอเดอร์อย่าวาร์ปอย่าวาร์ป
อาหารจะหมด
ไอเดอร์อย่า ไอบอน
อะไร
spider กำลังปีนขึ้นบ้านแก
เอาจริงดิ
แล้วก็เขาตบเรียบร้อย
อ๋อ แม่
เอ้ยเบมอนมีอะไรก็ไม่รู้เข้าบ้านแกไปแล้ว
มึงไง ไอ้ห่า
ถูกเขี่ยดินได้น่าเกลียดมาก
ใช่ไง
บ้านกระทันรักเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้มาชีไม่มีอะไร เดี๋ยวรอเชฟของแกก่อนแปะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะไม่ทำเชสเลย
บ้า จริงเหรอ
แม่ไอ้ชิบหาย